มาหาแม่ลานมาหาแม่ลาน นี่นะบ้านแม่ลาน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โอ้ยเสียงแจ๋วแจ๋วแจ๋วเลยเนาะครับ
กินข้าวหอก็อิ่ม
กินข้าวอิ่มแต่ยังกินข้าวเนาะไหมค่ะ
ป่นแมงดา
ป่นแมงดาโอ้ยเป็นตาแสบเนาะป่นแมงดาไหม
ป่นแมงดาลวกผัก
อืมเป็นไดมื้อนี้มายังลูกค้าหลายยัง
ยังยังบ่ทันได้มา
อืม
ใส่เห็ดบ่มาแกงแน่
โอ้เฮ็ดนะครับ
อืม
บ่ทันได้ไปหาอยู่เดี๋ยวมื้อหลังไปหาก่อนเดี๋ยวสิมาฝาก
ว้ายลงเฟบลงเฟบเต็มกระตอกกระตาอยู่
<laughs> โอ้ยไปจอบเบิ่ง Facebook ผมได้นี่
ฮะ
จอบเบิ่ง Facebook ผมได้นี่
อืม เต็มกระตาเต็มกระมองอยู่เห็ดบ่มาแกง
อืม อ่าน บอกปุ๊บลูกค้ามาปรับเลยนะครับ
อืม
อืมนี่นะครับแม่ลานกับข้าวอร่อยนะครับกับข้าวอร่อย ได้เยอะด้วย
สองกล่อง
อืม
อืม
อืมเห็นบ่เห็นบ่ผมมานั่งปุ๊บลูกค้ามาเลยเห็นบ่นี่ผมน่าสิย่างมาแต่โดนเลยเดะนี่ อืม นี่นะครับลูกค้ามาสั่งนะครับแม่ลาน ลูกค้ามาสั่งอีหยังสองกล่อง
ผัดสะเพราทะเล
ผัดกะเพราทะเล
เห็นบ่เหมือน
อืม
เลข มีสาม
อืม
ที่แรกเราเราเรามาแล้วกูบ่ได้ซื้อพุ่นน่ะ
อืม
คันเจ้าบ่ซื้อเสียใจนะสิบแปดดอกแล้วก็แล่นไปซื้อ
อืม
บัดนี้พอตะเขาในร้านเขาในเฮียนแป๊บเดียว สิฝากเรา พุ่นแล่นฮอดตกร้านค้าแล้ว สิบแปดข้างล่าง
อืมแม่ลานถือนำเขาบ่นี่
ซื้อจังไดบ่ได้ซื้อ
อ๋อบ่ซื้อ
สิฝากเรา ยายสามผัดแล่นไปก่อน ค้าขายของ
<laughs>
สิบแปด
สิบแปด
อืมก็ได้
เลขได้มาแต่ทางใดน่ะสิบแปด
ได้โทรบอกลูกสาว
อ๋อเลขลูกสาวได้มา
บ่แม่น ฝัน
ฝัน
ฝันมื้อเลขสิออกนี่
ฝันมื้อเลขสิออก
เออ
ฝันว่าจั่งใด
ตอนเราไปยังแห้งมันมาเขียนใส่นี่สิบแปด ตัวเดียวโค
โอ้ยมื้อเลขออกผมผัดบ่ได้มาเนาะ
เออนี่ตัวเดียวโคโลสิบแปด อันนี้เราเขียนสามตัวนะแต่ของบ่บ่เอาสาม แปดหนึ่งแปด
เราเขียนสามตัวเลยแปดหนึ่งแปดเลย
เออ อันนี้มันออกเท่าไหร่เก้าหนึ่งแปดบ่
เลขนั้นมันออกสามตัวมันออก สองเจ็ดสอง
บ่
ครับ
อันนี้เราเขียนแปดหนึ่งแปดแต่ว่าตัดออกเอาแต่สิบแปด
อืมส่วนมากแม่ลานสิฝันฝันมื้อก่อนหวยออกคืนหนึ่งเลยตัวนี้
เออ มือเลขสิออกมือนี่ ยามมื้อเช้า
โอ้ฮู้ก็คือฮู้ส่วนเลขว่าออกวันที่สิบหกนี่ ฮู้วันที่สิบห้า สิบห้า สิบห้าฝันขึ้นสิบห้า
แม่ยายสามเราไปซื้อมา แม่ยายสามเราซื้อสิบแปดก็บ่ได้ซื้อเจ้าไปซื้อเดี๋ยวนี้เลยเลขสิออกสิบแปดเจ้าหูบ่วันนี้เขาไปถอนเงินมาให้ลูกค้ามาที่ฝากเราร้อยหนึ่งซื้อข้างล่างเลยสิบแปดสิร้อยหนึ่งมานี่เรือไปแล่นไปก็เด้อบ่ได้โอ้ยื
อ ม
ให้ยายสาม เจ้าไปซื้อเดี๋ยวนี้เลยว่าบอกเรา เสียใจนะเจ้าบ่ได้สิบแปด
อืม
เราก็เล่นไปซื้อเราก็ถือสามสิบบาท
เอาเพิ่นถือ
บ่ทันได้กินเบียร์ย้อนพ่อป๋อง
เออเพิ่นถือเพิ่นถือทั้งล่างทั้งบนเลยครับ
อืม
ฝันแม่นเนาะ
อืมบ่ทันได้กินเบียร์น้ำเราอยู่นี่
โอ้แฟนนี่มาเข้าฝันดูดีเนาะ
อืม
โอ้
บ่ทันได้กินเบียร์น้ำอยู่
แฟนแม่ลานนี่มาเข้าฝันบอกเลขบ่อยๆนะครับท่านผู้ชม
มื้อสุดท้ายมื้อสุดท้ายครับมื้อ
แต่ส่วนมากจะบอกวันสุดท้ายนะครับ
มื้อเลขออกแล้วก็หาบอกเรา
อืม นี่นะครับแม่ลานฝันนะครับ ฝันบอกว่าสามีนะครับ ที่เสียชีวิตนี่มาเขียนให้เลยนะครับหนึ่งแปด
เขียนใส่กระจกเลย
หนึ่งแล้วก็เขียนให้หนึ่งแปดนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็ ว่าจะมาอุดหนุน
เอาคือเล่นผ่านไปล่ะ
นะครับ แม่ลาน แต่ว่าวันนี้กินข้าวมาแล้วนะครับ เดี๋ยวอุดหนุนเป็นน้ำแล้วกันนะครับ
เลยเลขออก
โอ้ยยังว่ามือหูเลขออกผมก็บ่ว่าง
ซิมก็ถือเลขคือกันเพิ่นว่ามันถือหลายปานใดบ่ฮู้เพิ่นน่ะยายสำแล้วว่ะ
ถือจังไดผมบ่ได้ซื้อผมซื้อแต่ลอตเตอรี่
น่ะ
ซื้อแต่ลอตเตอรี่
ไปหาใบลอตเตอรี่เนาะมื้อเลขออกยามมื้อเช้าแม่ลานก็ไปตลาดแต่เดึก
อืม
วันนี้แม่ลานสิเอาอัน สองสองเจ็ดหนึ่งแม่ลานสิเอาใบลอตเตอรี่เนาะสองเจ็ดหนึ่ง
อืม
วันนี้คันบ่ได้สองเจ็ดหนึ่งก็เอาสองแปดหนึ่ง บ่มีจักอย่างจักแนวที่เจ้าไล่มาพุ่นน่ะโอ้
อืม
ก็ได้บ่ได้อีหยังเลยบัดนี้ เสียดาย
อืม ลูกค้ามาแล้ว ผัดกะเพรา โอ้ งวดนี้สิได้ตัวใดอีกบัดทีนี้งวดนี้
บ่ฮู้คือกันเด้อ
ใกล้ๆมือออกเนาะ
เออบ่ฮู้คือกันเนาะ
อันนี้แม่ลานนะครับ ถ้าใครติดตามนะครับ ติดตามเนี่ยแม่ลานเป็นคนที่ฝันแม่นนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ แต่ว่า
แต่ได้โทรโทรบอกลูกสาวลูกสาวก็
นำมา แต่ว่าแม่แม่ลานก็บอกผมอยู่เนาะมือนั่นบอกว่าให้มือหวยออกให้มาเนาะ
เออ
เพราะว่ามันเลขมันจะแม่นวันหวยออกนะครับ
ถือแล้วบอกลูกสาวลูกสาวก็ได้ถือ
อืม อืม
ถือยี่สิบบาทเออบางสัน
<laughs> ลูกสาวถือยี่สิบบาท
ลูกสาว เออโทรบอกเป็นว่าหน้าไม้เนาะแม่เนาะ
อืม
ถือยี่สิบ
แต่แม่ลานเป็นคนที่ไม่ค่อยซื้อนะครับ แม่ลานขายกับข้าวไม่ค่อยซื้อเลย
แม่ร้านก็บ่ซื้อเลขซื้อเบอร์
ครับ หวังเดี๋ยวเดี๋ยวจังใดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็กดกระดิ่งไว้แล้วกันนะครับ กดติดตามไว้นะครับ พอใกล้ๆวันนะครับ
ไปเด้อบอกแต่ยายสามเจ้าไปซื้อเลยคันเจ้าบ่ซื้อเสียใจได้เลขสิบแปดว่ะเราก็แล่นไปซื้อ
อืม อืม อันนี้ถูกจริงนะครับ ถูกจริง
เราก็ถือสามสิบบาท
ถูกจริงๆนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าเรามีการเตรียมกันไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงตัวเลขนะครับ แต่ว่าแม่ลานก็ได้สั่งผมไว้แล้ว บอกว่า วันหวยออกนะครับ วันหวยออกให้มานะครับบังเอิญผมไม่ว่างนะครับ ไม่ว่างจริงๆอืม
ไปถามยายสามอยู่ซิมไปใส่ ซิมไปใส่บุญนะ
ครับ ผมไม่ว่างจริงนะครับ วันนั้นนะครับ ไม่ว่างนะครับ ส่วนมากวัน ผมก็คิดอยู่นะครับว่าวันวันเลขออกนี้จะมาหาแม่
แปดหนึ่งแปดนะมาบอกแปดหนึ่งแปดก็ตัดเอาแต่สิบแปด
อืมนะครับ เอาเดี๋ยวงวดนี้นะครับ งวดวันที่สิบหกพฤษภานะครับสิบหกพฤษภา
ไปว่ากันไหม
เดี๋ยวรับรองนะครับ แต่ว่าสามีมาเขียนให้แปดหนึ่งแปดหนึ่งแปด
แปดหนึ่งแปด
กับหนึ่งแปดเลยนะเขียนให้สามตัวเลยนะครับ ซื้อหนึ่งแปดแปดหนึ่งก็ถูกแล้วเนาะ
เออ
แต่ว่าคนก็ถือหลายอยู่ในเลขตัวนี้ก็ได้
บอก
แม่ลานทำกับข้าวอร่อยนะครับ ได้เยอะด้วยนะครับสามสิบบาทนี่ได้เยอะมากนะกินจนจะไม่หมดเลยนะครับ แม่ลานบอกว่าทำไมถึงขายถูกนะครับ ก็ขายพออยู่ได้นะครับ คนกินก็ทานคนทานก็ทานอิ่มนะครับ อิ่มก็ไม่หนักกระเป๋าเท่าไหร่นะครับ จ่ายจ่ายแบบสบาย
กี่สอบ
สาม
ๆ
เห็นเรียนผ่านไป
เขาโทรตาม
คนใหม่บ่ขับมาบ่
โทรตามเนี่ยเศร้าๆคนนะ
นี่บ่ทันได้ก็เพิ่งได้มื้อนี่มื้ออื่นค่อยสิทำบุญ
อ๋อแฟนมาอยากซุปบักหมี่อีก
เอออยากซุปบักหมี่
โอ้อยากซุปบักหมี่
อืมแล้วมันมักซุปบักหมี่จ้ะ
แม่นบ่
อืม เราเรามักซุปบักหมี่ซุปบักหมี่กับป่นปลาแห้งไงแล้วสินะ
อืม ซุปบักหมี่
อืม
แม่ลานบอกว่า แฟนนะครับ ชอบ
ซุปบักหมี่กับปลาแห้ง
ซุปบักหมี่กับปลาแห้งซุปเออเดี๋ยวผมแปลให้นะครับซุปบักหมี่ซุปบักหมี่ก็คือซุปขนุนนะครับ
ขนุน
<laughs> ซุปซุปขนุนนะครับ
เออ
เป็นขนุนนะครับ ขนุนบางคนฟังฟังไม่ออกนะครับ ฟังภาษาอีสานไม่ออกเห็นบอกว่าหลายคนอยากให้ผมแปลให้นะครับ
บางคนกับบ่ฮู้
อืม ขนุนนะครับ ขนุนก็คล้ายว่า ซุปซุปหน่อไม้ ซุปขนุน
เราบอกเลขคิวๆเด้เพิ่นเห็นเรามาบอกเลขอืมแต่ว่าเมียเพิ่นมันคนมักซื้อเลข
อืม โอ
แล้วก็มาบอกแต่เมีย
้ยเพิ่นมาบอกผมนะเด้อว่าที่นี่เด้อให้ออก
อันนี้เราก็ไปบอก งวดหนึ่งเราก็ไปบอกลูกชายเรา ถือสามตัวถือเท่าใดถือแสนสอง
อืม
บอกลูกเราลูกชายเราลูกชายหลานเราเราหัก
เนาะเพิ่นเสียแล้วเพิ่นก็ยังมาบอกเลขลูกเจ้าของอีกเนาะ
อืม
เพิ่นจั่งใดคือดีเด้อหึ
บ่ฮู้คือกัน
อืมลูกค้าก็มาตลอดเลยนะครับ ลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับ หาตัวเลขนะครับ เดี๋ยวพอใกล้ๆถึงวันนะครับ ก็เดี๋ยวนำมาบอกเลยนะครับ ว่าแม่หลานได้ตัวไหนนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้ทราบหรอกนะครับ ว่างวดที่จะมานี่มันออกตัวไหนนะครับ ถ้าถ้าหู้ก็สิบอกตัวเดียวนั่นแหละ
คันฮู้ก็สิบอกตัวเดียวน่ะ
เออบอกตัวเดียวบ่ได้ขี่รถไปนั่นไปนี่ให้ยากเลย
อืม
อ่ามื้อนี้ก็มาอุดหนุนแม่ลานแล้วกันจักสิกินอิหยังแต่แม่ลานมื้อนี้
ฮะ
โอ้นี่แน่แม่ลานทำกับข้าวนะครับ ลูกค้ามาสั่งผัดกะเพราโอ้ผัดกะเพรารวมนะครับทะเลอืมเออ
มันเพิ่นยังสร้างตำบักทั่วสร้างหยังไปอ่ะ
อื มโอ้ยหอมน่ากินนะครับ หอมหอมน่าทาน
อืม
อืมโอ้โห
กับข้าวทะเล
ผัดกะเพราทะเลนะครับ รวมผัดรวมนะครับกะเพรารวม ให้หลายอีหลีเนาะแม่ร้านนี่
อืม <chuckles> ร้านไหนหลาย
โอ้ให้เยอะจริงๆนะครับนี่
อืม
สองกล่องนะครับจะเอาไปใส่สองกล่องกล่องละสามสิบบาทแม่นบ่แต่ว่าใส่ไข่ไข่ไข่พร้อมจักบาท
สี่ สี่สิบ สี่สิบสี่สิบ
อืมสี่สิบบาทได้เยอะจริงๆนะดูดูแค่นี้นะครับ โอ้โห เยอะมากชมภาพบรรยากาศนะแม่ร้านทำกับข้าวเลยนะครับ แต่ว่าอร่อยนะครับ อร่อยแม่ร้านทำอร่อย โอ้โหสี่สิบบาทนะครับ ถ้าไม่มีไข่ก็สามสิบบาทเออจังไดสิกินเหลือนี่
เริ่มขีดแล้ว
โอ้ผมเลยอยากอีกเลยนี่ เดี๋ยวผมย่อยจังหน่อยก่อนผมสิสั่ง อื้อหือเยอะมากนะครับ หอมนะครับโอ้แม่ลานนี้ให้เยอะนะครับแม่ลานบอกว่าอยากให้คนทานนะครับ กินอิ่มนะครับ กินอิ่มก็คือพ่อแม่ค้าเนาะแม่นบ่
เออ
ขี่รถไปไกลก็ตอนไหนก็สิวนมากินคืนเนาะ
คิดฮอด อืม
เออจะได้คิดถึงแม่ค้านะครับ
เออ
อืมว้าโอ้จนหล่นเนาะกล่องหนึ่งเนี่ยแต่ก็ไม่จักบาทนี่ผมถามไง
บาทสองบาทก็เอา
อ๋อบาทสองบาทจะเอา
อืม
มีความสุขนะครับ มีความสุข อืม
เขาได้กินอิ่มกินเต็ม
อืมแม่ลานบอกว่าขอให้ลูกค้าได้กินอิ่มกินเต็มนะครับกินแล้วได้คิดถึงกันบ่อยๆนะครับ
อืม ไปใส่เขาก็คิดฮอดเราตัวเขาน่ะ
โอ้โห
ให้เขาได้กินอิ่มกินเต็ม คันได้น้อยไปทางใดเขาก็บ่คิดฮอด
อืม
คันได้หลายไปทางใดเขาก็คิดฮอดเรา
อืมขึ้นฮอดเนาะ
อืม
อืมกำไรนิดๆหน่อยๆเนาะพอได้ค่าน้ำค่าไฟก็เอาไป
เออพอได้ค่าน้ำค่าไฟกำไรมัน
อ๋อโอเคนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณแม่รันมากนะครับ ตัวเลขงวดที่แล้ว สามีมาเขียนให้อีกแล้ว งวดนี้อยากกินซุปขนุนนะครับ
ซุปบักหมี่
<laughs> เดี๋ยวแม่รันบอกว่าเดี๋ยวจะไปทำบุญทำซุปขนุนไปให้ทานเนาะ ลูกสาวก็ถูกไหมหนึ่งแปดหนึ่งวันนี้
ลูกสาวถูก
ถูกนะครับ บอกถูกนะครับ เสียดายเดี๋ยวโอเคตามนั้นนะครับ ตัวเลขงวดนี้ก็วันถึงวันเนาะถึงวันยังมาเอาดีกว่ามันยังแม่นเนาะ
ฮอดมือฮอดมือเลขมาฮอดมือเลขออกลูกสาวเพิ่น
อืม
แม่แม่ตัวไหน
อืม
สาว
ครับ
แม่วันนี้ตัวไหนฮอดมือเลขออก
ครับ
อ้าวเดี๋ยวจัดของก่อนใจเย็น
อ่ะโอเคแม่ลานบอกว่า วันหวยออกนะครับ วันสลากกินแบ่งรัฐบาลออกรับรอง หวังว่าก็คงจะแม่นงวดงวดหนึ่งแปดหนึ่งแปดก็ถูกหลายคนนะครับ แต่ว่าผมก็ต้องขอโทษกับแฟนช่องทุกท่านนะครับ ผมไม่ได้มาเองนะครับ แม่ลานบอกว่าถ้าแม่นมันจะเป็นวันหวยออกนะครับ ครับสำหรับคนพ่อแม่ลานไม่ค่อยซื้อนะครับ
ๆมือหวยออก คิวมั่งสัน ออกคิวที่นี่สาม
โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตาม
นี่สามกะเล่นไปซื้อแล้วก็ถือ
อืม อืมถูกนะครับ ถูก
อืมยายสามทีแรกไม่ได้ซื้อเพิ่นน่ะเจ้าไปซื้อเลยเลขจะออกสิบแปดป่ะ
ครับ
เราก็แล่นไปซื้อว่าสิฝากเราร้อยหนึ่งบ่ ไปทอนเงินมาให้ลูกค้าแล่นฮอดพุ่นแล้ว